สวัสดีครับ เรนะครับ วันนี้มาทำคลิปเปรียบเทียบเชือกกัน จะเป็นเชือกชนิด PVC ขนาด 5 มิลนะครับ ของยี่ห้อ Reebok และยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็น Bigman นะครับ อันนี้ผมแกะไว้แล้ว ยี่ห้อ Reebok ผมจะใช้เป็นเชือกตัวนี้ ด้ามสีฟ้าเทา ตัวเชือกเป็นสีเทานะครับ ส่วนยี่ห้อ Bigman จะใช้เป็นตัวนี้จะได้ดูง่ายๆ จะเป็นสีแดงดำ ตัวเชือกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็นิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งแกะกล่องเชือกมาแล้วเจอเชือกงิงงงอนะครับ ผมทำวิธีแก้ไขทำให้เชือกตรงไว้แล้ว ก็ตามลิงก์ด้านบนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไป ทดสอบและเปรียบเทียบเชือกกันว่าตัวไหนโดดเป็นไงบ้างนะครับ
ก่อนโดดเรามาทำการวัดเชือกกันก่อนนะครับ โดยเชือก Reebok ข้างกล่องเขียนความยาวไว้ที่ 300 เซนติเมตร ส่วน Bigman เขียน 2.7 เมตร ก็ 270 เซนนะครับ
การวัดเชือกให้เหยียบขาเดียวนะครับ ความยาวอยู่ประมาณลิ้นปี่
ความยาวในที่นี้คือไม่รวมด้ามนะครับ หรือต้องการยาวขึ้นอีกก็ไม่เกินรักแร้นะครับ ใช้ได้สำหรับมือใหม่ หรือดู คลิปเพิ่มเติมได้ที่ด้านบนเลยครับ เมื่อวัดได้ระดับความยาวแล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดตรงส่วนที่ออกมาจากปลายด้ามก้นด้ามเนี่ยครับผมไม่ใช่ตัดตรงลิ้นปี่ที่เราวัดนะครับ ไม่งั้นเชือกจะสั้นไป ปกติแล้วเชือก PVC แบบนี้ส่วนตัวจะไม่ค่อยมัดปมนะครับ เพราะ ปมอาจทำให้เชือกไม่ตรงเวลาแกว่งเชือกมุมอาจจะเพี้ยนนะครับ อาจจะเสียจังหวะเมื่อโดดด้วย แล้วก็เมื่อมัดปมเป็นเวลานานๆนะครับ เวลาแกะออกมาจะทำให้เชือกผิดรูปเลย แม้จะเอาไปต้มก็เถอะก็จะยังผิดรูปอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนนะครับ ว่าจะมัดหรือไม่มัด แต่สำหรับผมแล้วดูมีข้อเสียมากกว่าผมก็เลยไม่มัดปมนะครับ สำหรับท่าที่ใช้โดดในการทดสอบเชือกก็จะเป็นท่าธรรมดาพื้นฐานนะครับ ที่มีความหลากหลายของการเคลื่อนที่ในหลาย ๆ มุมนะครับ โดยเชือก Reebok เวลาโดดจะมีความนิ่มนวลคลายตัวดีควบคุมง่ายนะครับ ให้เป็นมาตรฐานไว้ก่อน ส่วนเชือก Bigman เมื่อโดดนะครับ เชือก ค่อนข้างมีความเด้งกว่าทำให้มีโอกาสที่เชือกจะพันกันนะครับ มือใหม่อาจจะควบคุมได้ยากนิดนึง
คลิปนี้เป็นอุปกรณ์ที่ซื้อมาเองพูดตามที่ได้ทดลองจริงนะครับ ไม่ได้มีผู้สนับสนุน
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคนได้ทดลองเองกับเชือกหลาย ๆ ชนิดก่อนตัดสินใจว่าดีหรือไม่นะครับ เหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่า เพราะที่พูดมาเป็นแค่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะดึงประสิทธิภาพของเชือกออกมาได้ไม่เต็มที่ แต่น่าจะพอเป็นแนวทางในการใช้เชือกให้กับเพื่อน ๆ ได้นะครับ ขอให้สนุกกับการกระโดดเชือกนะครับ สวัสดีครับ